ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ หายาก เปิดกล่องรับซื้อ เหรียญ สวัสดีครับ FC ผู้ติดตามช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ผมเจ้าของช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณพา FC ทุกคนทุกท่านฮะกลับเข้าสู่ การบันทึกเทปวิดีโอเปิดกล่อง รับซื้อเหรียญกัน เท่าที่ทราบมา FC ถึงบ้านฮะป.ปลาบอกเลยว่าตามที่แอดมินแจ้งมาว่าเหรียญในกล่องเนี่ยมีจำนวนหลายร้อยเหรียญ สำหรับเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 จะมีหลายร้อยเหรียญจริงไหมเดี๋ยวป.ปลาจะเปิดกล่องให้ดูกัน โอเคเนาะก็ยินดีต้อนรับ FC ทุกคนทุกท่านนะ กลับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญเนาะป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อจริงจ่ายจริง FC ฮะราคาตามท้องตลาดเหรียญอาจจะต่ำกว่านิดนึงอาจจะสูงกว่านิดนึงทั้งซื้อแล้วก็ขายนะฮะประมาณนั้นแหละเนาะเอาละเดี๋ยวป.ปลาเปิดกล่องกันไป พูดคุยทักทายกันไปดีกว่าเพราะว่า เนาะบางที หากมีเหรียญจำนวนหลายเหรียญเนี่ยเราจะต้องใช้เวลากันเกินกว่า10 นาทีใช่ไหมอาจมากกว่านั้นนะฮะป.ปลาขออนุญาตทักทายพูดคุยกันไปแล้วก็เปิดกล่องกันไป FC ฮะ ก่อนที่เราจะดูเหรียญในกล่อง ก่อนเข้ารายการดูเหรียญป.ปลาฝากเลยฮะฝาก FC ทุกคนทุกท่าน กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้อาวุโส ผู้เฒ่าผู้แก่ฮะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาบรรดาชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านเลยนะฮะเนาะช่องของป.ปลานั้นยินดีรับซื้อเหรียญของท่านหากเหรียญของท่านนั้นตรงตามที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปนะฮะปื๊ดเปิดมาแล้ว FC ฮะเหรียญอยู่ไหน นะฮะเหรียญอยู่ไหนทำไมเห็นแต่เส้นกระดาษเต็มไปหมดเลย <laughs> ครับ FC ฮะเนาะอ่ะจะได้ไม่เครียดกันจนเกินไปนะป.ปลาก็อนุญาตดึงเหรียญออกมาก่อนนะ FC ฮะ มาเรามาทำคลอดเหรียญกัน นะทำคลอดเหรียญกันยกขึ้นมา โอ้ยน้ำหนักไม่น่าจะน้อยเลย FC ฮะนะป.ปลาว่า น่าจะมีจำนวนเหรียญค่อนข้างเยอะกันเลยนะฮะ อ่ะ ยังไงก็แล้วแต่นะเรามาดูกันดีกว่าเนาะพูดไปเปิดไปกันเลยนะ FC โอ้ยคัตเตอร์ก็คมคมนะฮะ ใครเนาะจะอาสามาเปลี่ยนคัตเตอร์ป.ปลาได้เนี่ย <laughs> ครับ FC ฮะยินดีต้อนรับทุกคนเลยเนาะ เข้าสู่ช่องของป.ปลาฮะช่องซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ FC ฮะเดี๋ยว สำหรับช่องทางการติดต่อเนี่ยเดี๋ยวป.ปลาจะให้ดูตอนท้ายคลิปนะฮะสำหรับช่องทางการติดต่อพอดีป.ปลานั้น ไม่ได้แบบว่าตัดต่อ คลิปวิดีโอทางหลังบ้านโทษทีไม่ได้ตัดต่อคลิปวิดีโอทางแอปต่างๆนะฮะฉะนั้นก็จะไม่มีตัวหนังสือวิ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะฮะทั้ง ID Line เบอร์โทรแล้วก็รูปโปรไฟล์ประมาณเนี้ยนะเดี๋ยวปาจะให้ดูตอนท้ายคลิปแล้วจบทีเดียวเลยติดตามคลิปให้จบ พบกับช่องทางการติดต่ออย่างแน่นอน ดูเหรียญกันดีกว่ามา FC ฮะ ที่จริงนักสะสมที่นี้ก็เคยส่งเหรียญมานะฮะ FC เขาเคยส่งเหรียญมาแล้ววันนี้เขาก็ส่งมาอีกนะฮะวันนี้ส่งตามมาอีกก็มาดูซิว่าเขามีเหรียญอะไรกันแน่ปาขออนุญาตเปิดแบบนี้เลย FC ฮะโอ้โหนี่เขาแบบว่า ฮะ FC ฮะดูสินะฮะรัดมาซะแบบว่าสุดยอดเลยก็ รัดมาให้แน่น FC ฮะ กันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจอย่างแน่นอนเลยปาว่า <laughs> โอเคนะ FC ฮะก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะฮะ ขอให้เหรียญของท่านนั้นตรงตามที่ปาประกาศรับซื้อก็พอแล้ว FC ทางด้านราคาเนี่ยไม่ต้องกังวลบางทีปอปาเปิดกล่องดู ให้ดูเหรียญดูอะไรเนี่ยบางทีปอปาจะไม่ให้ราคาเหรียญไปนะจะมามัวแต่ให้ราคาเหรียญกันให้ราคาเหรียญกันเนี่ยพอดีคลิปวิดีโอก็ยืดเยื้อยืดยาวจนเกินไปเชื่อปอปาดิ FC ปอปารับซื้อตามท้องตลาดเหรียญอยู่แล้วเหรียญบางเหรียญเนี่ย ยังไม่มีราคาซื้อขายในท้องตลาดเหรียญผลิตมากขนาดไหนปอปาก็ยังช่วยรับซื้ออยู่แค่นั้นก็พอนะ FC นะทางด้านราคานี่ไม่ต้องกังวลนะบางคนเขาก็คอมเมนต์มาว่า มีเงื่อนงำอะเหรียญก็ไม่บอกราคาโอ้ยปอปาเนี่ยบอกเลยว่าปอปารับซื้อเหรียญเนี่ยนะฮะยังไม่เคยต่ำกว่าท้องตลาดเหรียญเลย เหรียญที่เขาไม่นิยมขอติดมาปอปาก็ยังให้ติดมาเลยนะที่ปอปาก็ไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์แบบ ไปแก้ต่างแก้อะไรให้นะ FC นะปอปาแบบ บอกเลยว่าท่านไปศึกษาราคาเหรียญที่อื่นมาก่อนก็ได้นะ FC นะ ปอปานี่บอกตรงครับปอปาเนี่ย จริงๆปอปาเข้าใจปอปาไม่ค่อยใช่ราคาเหรียญไปหรอก FC ฮะนะไม่ค่อยใช่ราคากันเท่าไหร่นะ เพราะราคาเหรียญไม่ค่อยแน่นอนนะราคาเหรียญเขาไม่ค่อยแน่นอน ดีให้ราคาไปเสร็จปั๊บในคลิปเนี่ย เพราะเขาไม่ใช่เหรียญเด็ดหายากเหรียญราคาหลัก 3,000 4,000 หลักพันหลักอะไรประมาณเนี้ยปอปาจะไม่ค่อยให้ราคาไปสังเกตดูนะให้ไปแล้วเดี๋ยวคลิปวิดีโอเนี่ยผ่านไป3 เดือน 7 เดือนฮะผ่านข้ามพศไปแล้วนะพอราคาเหรียญลงปุ๊บนี่เอาละ นะแคปหน้าจอมาเชียว <laughs> ไหนบอกรับซื้อเหรียญราคาเท่านั้นเท่านี้เอาเหอะการที่ปอปาไม่ค่อยบอกเหรียญที่ผลิตออกมามากแต่รับซื้อเนี่ย ปอปาจะไม่ค่อยบอกเห็นไหมเหรียญที่ได้ลงระลึกเนี่ยไม่ใช่เหรียญเด็ดปอปาไม่บอกหรอก นะปอปาว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นกันดีกว่านะแค่นี้นักสะสมเนี่ยเขาติดตามจริงๆเขาส่งเหรียญช่องของปอปาเขามาคุยกับแอดมินบางทีเนี่ยคุยไปไม่กี่คำนะ เขาก็ได้ซื้อขายกันละเนี่ยประมาณนั้นนะคนส่งเหรียญทุกคนทุกท่านเนี่ยที่ส่งเหรียญมาปอปาเปิดกล่องจนไม่มีวันว่างสักวันเลยถ้าเปิดกล่องค่อนข้างจะยากนะเขาส่งมาทำไมก็ถึงส่งเราก็ดูแค่นี้ก็พอถ้าปอปารับซื้อต่ำกว่าท้องตลาดปอปาจะขอบรรยายไปแล้วก็เปิดเหรียญกันไปใน FC เนาะแยกกันไปให้แบบนี้อ่ะนะถ้าปอปารับซื้อต่ำกว่าจริงๆเนี่ยคงไม่มีใครเขาขายหรอกนะเจ้าของเหรียญนะเขาติดตามช่อง YouTube ติดตามท้องตลาดเหรียญอยู่แล้วนะฮะอุ้ย ล่วงหล่นลงมาเดี๋ยวเราจะปนกันไหมเนี่ย จะปนกันไหมเนี่ย FC ปอปาว่าเดี๋ยวปอปาเปิดแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว2ชิ้นนี้เดี๋ยวค่อยเปิดทั้งนั้นเหรียญจะรวมกันนะประมาณนั้นเลยเนาะรู้สึกว่าตรงนี้อีกปีหนึ่งนี่ปีหนึ่ง อ่ะจะขายได้ไหมนะฮะ FC ดูเหรียญปั๊บตรงนี้เป็นเหรียญปีพศเดียวกันนะฮะ ปีพศ 2544 ถ้า FC เห็นหลายเหรียญขนาดเนี้ยนะป้ายกให้ดูนะฮะนี่ผ่านการใช้งานด้วยเนาะ ใครที่มีฮะเหรียญ10 บาทปีพศ 2544 ปอปารับซื้อ หลายคนนั่งลุ้นในตัวกงเลยนะฮะขยับแล้วขยับอีกนั่งยองย่อนั่งยองยองนั่งขัดสมาธินะฮะนั่งพับเพียบ หวังจะลุ้นราคาหลักแสน <laughs> FC จ๋า นี่ปีพศ 2544 ทั้งหมดเลยนะฮะชิ้นแรกที่เราปาเปิดมาใช่ไหมอ่ะ ถ้า FC เห็นหลายเหรียญอย่างเงี้ย ทำใจได้เลยฮะ ราคาซื้อขายเนี่ยเขาไม่แพงหรอก FC นะฮะเขาไม่แพงหรอกอันนี้ปีอะไรเอ่ย ปีเดียวกันนะแต่ก็ใส่มาแบบนี้เดี๋ยวช่างเขาเนาะเดี๋ยวเขาว่ากันใหม่ FC ปีพศ 2544 เนี่ยบางคนนี่เห็นปาเปิดกล่องเห็นเหรียญ10 บาทเนี่ย นั่งลุ้นนะฮะนะใจวูบขึ้นมาเลย นะจะราคาแพงเป็นหมื่นไหมเนี่ยต่อเหรียญเนี่ยฉันมีอยู่2เหรียญฉันมีอยู่3เหรียญ FC ฮะปาแจ้งให้ทราบแบบนี้เนาะว่าปีพศ 2544 เนี่ยปารับซื้อนะฮะผ่านการใช้งานสมบูรณ์ด้วยนะผ่านการใช้งานสมบูรณ์เนี่ยรับซื้อกันไม่เกินเหรียญละ13 14 บาทเท่านั้นเองนะฮะเพราะว่าปัจจุบันมันเนี่ย ปาขายออกได้ โอ้โหแทบจะเกินราคารับซื้อเข้ามาเนี่ยไม่เยอะไม่กี่บาทด้วย นะฮะ เนี่ยปี 44 พศ 2514 44 ฮะเหรียญสมัยรัชกาลที่9เนี่ย FC เห็นไหม คามือปาระดับกี่สิบเหรียญเนี่ย FC ฮะนะปาบอกให้เลยว่า ถ้าเห็นกระดับนี้แล้วเนี่ยยังไงราคาก็ไม่แพงนะฮะ นะราคาก็ไม่แพง ปาซื้อไม่เกิน13 14 บาทถ้าขอบบิน ปาแยกออกนะฮะเราไม่รับซื้อ ไม่ใช่ปาเป็นคนยากนะแต่นักสะสมที่รับซื้อต่อจากช่องของปาล่ะ นะถ้าปาส่งเหรียญขอบบินขอบเละขอบเลนมากๆเนี่ยนะฮะเขาจะอยากได้ไหมนะฮะประมาณนั้นเขาไม่ต้องการเนาะก็เป็นเรื่องของการตลาดเหรียญซื้อขายเหรียญกระสาบนะฮะคนสะสมเหรียญกระสาบเนี่ยผ่านการใช้งานเขาไม่ว่านะฮะ แต่อย่าส่งเหรียญขอบบินให้ค่าก็เป็นพอเชื่อปาเรียบเสียนะอ่ะปีพศ 2544 เนาะใครที่มีนะฮะปารับซื้อ เอาไม่ค่อยเห็น FC เนาะ ผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยก็ประมาณเหรียญหนึ่งก็ประมาณ12 13 14 บาทนะฮะถ้าไม่ผ่านการใช้งานนี้ใครที่มีฮะนะปาเคยทำราคาไปแล้วแหละ นะฮะราคาไม่สูงนะเพราะเขามีเยอะเห็นไหมเนี่ยเขามีเยอะ2 ล้านกว่าเหรียญนะฮะ FC ปาจะดันออกไปนะฮะปีพศ 2544 ใครที่มีติดต่อมานะฮะ ผ่านใช้ราคาไม่เกิน13 14 บาทนะฮะมีอยู่2ราคาถ้าไม่ผ่านใช้เนี่ยรู้สึกว่าจะทำไปเท่าไหร่นะ 60-70 มั้งประมาณนี้แหละนะฮะปอปาก็ทำมุบเรื่อยๆไปนะเพราะว่าปอปาเห็นว่าการตลาดเขายังไม่ประกาศรับซื้อแบบเป็นทางการนะฮะมีปอปานี่แหละรับซื้อกันแบบว่า โอ้โห นะสุดๆเลยแหละปอปาบอกให้อย่างนี้นะฮะ ตรงนี้ปอปาไม่มั่นใจว่าเป็นเหรียญอะไรนะฮะรู้สึกว่าไหนถุงล่ะเขาจะแตกออกมาเลยนะแต่ก็ใส่ถุงซิปไว้แบบนี้นะปอปาก็จะแยกเขาแบบนี้นะ เขาน่าจะแยกว่าเหรียญเขามีค่อนข้างสภาพสวยมั้งใช่ไหมนะฮะเดี๋ยวแอดมินก็จะจัดการให้อันนี้เป็นปีพศ 2532 นะก็ปีพศ 2544 นะ FC ฮะนะประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวยังไงจะให้แอดมินเขาช่วยพิจารณาให้นะฮะนะบางปีพศนี่เรายังไม่ประกาศรับซื้อนะฮะอ่ะอันนี้เป็นปีพศ 2540อะไรนะ 32 ด้วยเห็นไหมฮะปอปาไม่แกะออกจากถุง FC เดี๋ยวคลิปจะยาวจนเกินไปนะฮะหลักๆดูแค่ปีพศ 2544 นะฮะปอปารับซื้อประมาณนั้นแหละอันนี้ปอปาจะวางไว้ข้างๆนะ FC ปอปาจะดันไปให้สุดเลย นะฮะเพราะว่า รู้สึกว่าเหรียญชุดนี้จะคลอดออกไปแล้ว FC นะฮะเขาแตกออกมาเลยปอปานั่นแหละเป็นคนปาดใช่ไหมอ่ะนะฮะปาดออกมาเลยเทออกมาเลยงั้นมา โอ้โห นะฮะเขาใส่มาแบบนี้ทำยังไงเนี่ยเราเขารัดมาแบบนี้เลยปอปาจะเปิดยังไงเนี่ยฮะกรีดแล้วใช่ไหมมันก็จะโดนเหรียญไปอีกมา FC ฮะเนี่ย เขาไม่มีเงื่อนให้ปอปาเหลืออยู่เลยไง นะฮะไม่เหลือเงื่อนให้ปอปาเลย เดี๋ยวเราดูกันคร่าวๆก็พอนะฮะนะปอปาว่าต้องดันปี 44 ไปไกลๆแล้วล่ะนะกลัวเหรียญเขาจะทะลักออกมาเพราะจำนวนเขาค่อนข้างเยอะเห็นไหมมาเทออกมาดูกันเลยนะฮะนะปอปาฝากบอกนะว่าเหรียญกระสาบ สองสีแบบเนี้ยพยายามอย่าไปล้างเหรียญนะฮะนะอย่าไปล้างเหรียญนะขอสภาพเดิมๆกลับมานะเราไม่ล้างเหรียญให้แบบออกสีทองเหลืองอ่อนวุบวุบเลยประมาณนั้นนะฮะนะเขาจะไม่สวย ปล่อยให้เป็นเหรียญผิวเดิมๆของเขาเลยดีกว่า FC ที่กองเนี้ย อะไรกันเอ่ยจะเป็นปีเดียวกันไหมเนี่ย คงจะจริงมั้งที่บอกว่า แอดมินบอกว่าหลายร้อยเหรียญเลยปอปาก็ขึ้นปกคลิปไปนะฮะ FC ตรงนี้ทั้งกองเลยเนี่ยปอปาไม่น่าว่าจะขาด200กว่าเหรียญ <coughs> อาจถึง300เหรียญเลยนะฮะถ้าปอปาจะนับเนี่ยคลิปนี้น่าจะต้องใช้เวลาระดับหลายชั่วโมงใช่ไหมฮะงั้นปอปาไม่นับละที่เหลือเป็นหน้าที่ของแอดมินไปนะฮะ เขาแยกมาแบบนี้เลยปอปาจะไม่ถอดออกนะ FC นะปอปาจะดูกันแบบนี้เลยนะ อ่ะดูยังไงดีเอ่ยดูที่เห็นจะๆกันดีกว่านะ FC <coughs> กองนี้ทั้งกอง FC ฮะเป็นเหรียญ10 บาท2สี หมุนเวียนรัชกาลที่9นะฮะ ปีพศ 2543อ่ะวันนี้ให้ดูคลิปเป็นพยานหลักฐานยืนยันกันจริงๆเลยว่า ที่ <coughs> หลายคนหลายท่านอาจเข้าใจผิดว่า เหรียญ10 บาทปีพศ 2543 นั้นน่าจะมีราคาหลัก 1,000 บาทขึ้นไป เสียดายมาก FC ภาพเขาไม่ค่อยคมชัดปะปาจะลองดันอีกนิดหนึ่งนะ FC เนาะอ่ะ วันนี้เราได้รับปีพ.ศ. 2543 มาฮะไม่น่าจะขาด ระดับ 200-300 เหรียญอันนี้แค่ปอปาเดานะเจ้าของเหรียญต้องเข้าใจนะฮะ นะต้องเป็นหลักร้อยเหรียญแน่นอน FC ครับปีพ.ศ. 2543 นะฮะได้ดูแล้วเนาะ ผ่านการใช้งานแล้วเนี่ย ปอปารับซื้อนะฮะ FC นะปอปารับซื้อ ไม่น่าจะเกินเหรียญละ15 บาท นะฮะเหรียญละ15 บาท นะผ่านการใช้งานแล้ว14 ถึง 15 บาทราคาเขาจะเกินปี44มาอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ อ่ะปี44ปอปาจะวางไว้อย่างปี44เนี่ยรับซื้อไม่เกิน13 ถึง 14นะฮะอย่างปี43รับซื้อไม่เกินเหรียญละ14 ถึง 15 บาทนะจากปอปาได้มาเยอะๆอย่างเงี้ยปอปาอาจจะ drop ราคาลงด้วยทำไมถึง drop ได้ FC เหรียญที่เข้ามาเยอะๆเนี่ย นะฮะที่จริงแล้วจะใช้คำว่าเป็นสิทธิ์ของช่องก็ว่าได้นะฮะนะเพราะว่า FC ดูนะฮะ นะถ้าปอปาได้มาเยอะๆแล้วเนี่ยเราจะมา รับเข้ามาแล้วต้องไงแล้วกว่าเราจะแบ่งปันออกหมดนะฮะนั้นก็ต้องเข้าใจด้วยนะฮะนะกองนี้ทั้งกองเป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2544 ทั้งหมดเลยเอาเท่าที่43นะเนี่ยทั้งหมดเลย FC ฮะใครที่มี นะก็ติดต่อมาปอปารับซื้อจริงๆ FC ฮะ วันนี้ภาพไม่คมชัดเลยปอปาไม่มั่นใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไร FC ฮะ นะประมาณนี้เลยเนาะไม่น่าเชื่อ FC <laughs> พอจะมองเห็นกันไหมเอ่ย อ่ะทั้งปีพ.ศ. 2544 และปีพ.ศ. 2543อะปอปารับซื้อทั้งหมดนะฮะปีพ.ศ. 2543เนี่ยวันนี้เข้ามานะฮะกล่องเดียวเนี่ย น่าจะร่วมๆประมาณปอปาว่าไม่ขาดระดับ200กว่าเหรียญถึง300เหรียญกันเลยทีเดียว โอเคเนาะ FC ไปแล้วปอปาเห็นแล้วใช่ไหมนะฮะว่า นี่คือปีพ.ศ. 2543 ด้านบนเป็นปีพ.ศ. 2544นะฮะใครที่มีก็ติดต่อมาเนาะแล้วปาจะขออนุญาตดันเหรียญออกไปก่อน FC ฮะนะดันเหรียญไปข้างๆก่อนนะฮะประมาณนี้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวปาจะเปิดอีกชิ้นหนึ่งให้ดูประมาณนี้เลยนะ เจ้าของเหรียญเนี่ยก็รู้จักดีฮะปีพศเหล่านี้นะราคาเนี่ยซื้อขายจะอยู่ประมาณนี้แหละนะฮะบางพื้นที่เนี่ย คือเหรียญตรงนี้ FC เป็นเหรียญที่รับความนิยมนะฮะจำนวนการผลิตเขาไม่น้อยนักเลยแล้วก็ไม่มากนักเท่าไหร่นะฮะระดับ2ล้านเหรียญล้านเกือบ2ล้านเหรียญประมาณเนี้ยนะฮะก็ยังเป็นระดับที่ตลาดเหรียญนักสะสมเนี่ยเขายังตามหาเล่นหากันอยู่แต่ว่าการซื้อขายเหรียญแต่ละปีพศ FC เห็นว่าขายได้เนี่ยใช่ว่าเราต้องมามีราคาแพงหลักเหรียญละ 1,000 10,000 100,000 หมดซะทุกเหรียญนะฮะเชื่อปะบาดินะเชื่อแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจแล้วก็ได้ดีด้วยนะฮะเนาะเราไม่แบบไงล่ะ เราไม่หลงว่าเหรียญนั้นเหรียญนี้จะต้องมีราคาหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะฮะเป็นไปไม่ได้ FC นะฮะเนี่ยเห็นกองกันแบบระดับเนี้ยนะก็ลองดูก่อนว่า เนี่ยถ้าปาบอกไปว่ารับซื้อไม่เกิน12 13 บาทอะไรประมาณเนี้ยถ้าเห็นปาขายออก เหรียญละ 100,000 ค่อยว่ากันนะฮะนะเนาะค่อยว่าปอปาหลอกนะ ปอปานี่ทั้งซื้อเหรียญเข้าแล้วก็ขายเหรียญออกเลยนะ FC นะ ปอปารับซื้อเหรียญละ13 14นะปอปาไม่เคยขายออกเหรียญละ150เหรียญละ 15,500 เลยนะไม่มี FC ยากมากเลยนะฮะการที่เราจะเป็นช่องรับซื้อเหรียญจริงๆขายเหรียญจริงๆเนี่ยปอปาบอกว่าไม่ใช่ง่ายนะ FC โอเคเนาะช่างเหอะนะเดี๋ยวเราก็ค่อยๆไต่เต้าสร้างความรู้กับช่องของปอปาไป นะ มาดู FC ปศสุดท้ายในคลิปนี้เนาะ นี่คือเหรียญ5 บาท รูปแบบพระเศียรใหญ่ สมัยรัชกาลที่9นะฮะ ปีนี้ปอปารับซื้อใครที่มีฮะเหรียญละ15 บาท ก่อนหน้านั้นปอปารับซื้อให้ถึงเหรียญละ20 บาทฮะแต่ท้ายที่สุดแล้วเหรียญเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ต้องยอมจำนนตามราคาท้องตลาดเหรียญจริงๆนะฮะ FC ปอปาก็รับซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละ15 บาทณปัจจุบันวันนี้ปอปาเคยประกาศก่อนหน้าคลิปนี้ไปแล้วคลิปหนึ่งนะฮะในคลิปวิดีโอไปหาดูได้เลยเอาใครที่มีฮะ FC เหรียญ5 บาทปีพศเหรียญ10 บาทปีพศ 2553ฮะ ปอปารับซื้อผ่านการใช้งานแล้วก็ประมาณเหรียญละ15 บาทนะฮะ ถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็ปอปาไม่มั่นใจปอปาทำคลิปไปหรือเปล่าว่าไม่ผ่านการใช้งานฮะผิวเนี่ย ทองเหลืองสาดผิวแดงเลยเคยเห็นไหมฮะอย่างนั้นปอปารับซื้อปอปาไม่มั่นใจว่าเหรียญละ80หรือว่าเหรียญละ100นี่แหละนะฮะประมาณนี้แหละเนาะใครไม่มีใครมีก็ติดต่อมานะฮะ FC ตรงนี้เป็นเหรียญ10 บาทปีพศ 2553 นะฮะ นะใครที่มีก็ติดต่อมาเนาะเดี๋ยวแอดมินก็จะไปเช็คอีกครั้งหนึ่งนะดูที่ปีพศช่วยอีกครั้งหนึ่ง FC ฮะใครมีก็ติดต่อมาสำหรับเหรียญ10 บาทปีพศ 2553 นะฮะเหรียญสมัยรัชกาลที่ 9 ใครที่มีติดต่อมาปะปารับซื้อจริงๆณปัจจุบันวันนี้วันหน้าเราค่อยว่ากันใหม่นะฮะโอเคเนาะอ่ะ ตรงนี้ <coughs> กองนี้ <coughs> FC ฮะ เป็นเหรียญ10 บาทหมุนเวียนปีพศ 2553 นะฮะกองนี้นะ สำหรับกองเล็กนี้ FC ฮะเป็นปีพศ 2544 ใช้คำว่ากองเลยนะ FC ฮะให้ดูเป็นกองเลยใช่ไหม หลังจากนั้นหมุนกล้องมาดูกองนี้ FC ฮะ เป็นปีพศ 2534 นะฮะใครมีปะปารับซื้อ โอเคเนาะที่ปะปาบอกว่าให้ดูกองนั้นกองนี้ FC จะเห็นว่านะเหรียญที่จะมีราคาบางคนเข้าใจผิดเนาะไม่เข้าใจผิดก็แล้วไปเพราะช่อง YouTube เดี๋ยวนี้เกิดกันมากมายเลยทั้งช่องหลักช่องหลอกใช่ไหมเราก็จะไปหลงดูแต่เหรียญที่มีราคาหลักแสนหลักแสนนะฮะ ถ้าหากว่าเหรียญที่ท่านดูไปเป็นปีพศเหล่านี้ให้ดูเลยนะฮะนะ เนี่ย ทั้งกองเลย ตรงนี้ไม่ขาดน่าจะประมาณ200เหรียญมั้งให้ปอปาเดานะเจ้าของเหรียญต้องเข้าใจนะครับปอปาไม่ทันได้นับนะ แล้วรวบรวมแล้วปอปาว่าไม่น่าจะขาด300เหรียญมั้งที่มาทั้งหมดเนี่ย FC พอจะดูออกไหมฮะนะ จำไว้เลยว่าเหรียญที่จะมีราคาซื้อขายกันเหรียญเดียวยกมาหลักแสนเนี่ย เหรียญนั้นจะต้องมีข้อมูลจากกองกษาปณ์ต้องถูกบรรจุต้องถูกบันทึก ไว้จากเจ้าหน้าที่นะฮะตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรพ์ขึ้นมาเอาอะไรประมาณนั้นประมาณนี้นะฉะนั้นเวลาเรา สงสัยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย FC ฮะศึกษาหาความรู้ก่อนนะฮะศึกษาก็เข้าไปดูตังแหล่งอะไรต่างๆนะฮะนะข้อมูลเว็บไซต์อะไรประมาณเข้าไปดูนะฮะข้อมูลของเหรียญเนี่ยนะทั้งหมดเลยลองเข้าไปดูก่อนครับ FC ฮะ ปอปาก็เอาง่ายๆให้ข้อมูลอย่างนี้แหละแล้วถ้าถามว่าปารับซื้อจริงไหมเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2553 เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2534 เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2544 รับซื้อฮะ ซื้อหรือไม่ซื้อวันนี้นักสะสมมาส่งมาแล้วนะฮะ จำนวนปอปาบอกว่าหลายร้อยเหรียญเลยโอเคเนาะก็เดี๋ยวใครที่มีก็สามารถติดต่อมานะฮะเนาะสำหรับปีพ.ศ. ที่ปอปารับซื้อไปนะต้องผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านนะโอเคเนาะก็ดูเอาปี 43 เนี่ย ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยราคาก็ไม่ค่อยสูงนัก ใน F4 เพราะว่าเขาผลิตเนี่ยเห็นไหมเยอะแยะมากมายเลยกองเดียวนะสำหรับกองนี้ก็สังเกตดูเอาเนาะฉะนั้นเหรียญที่ผลิตออกมาจำนวนระดับ2 ล้าน 3 ล้านเหรียญนะจะ FC ใจรับซื้อกันในราคาเหรียญละ 1,000 2,000 ค่อนข้างจะเป็นไปยากนะฮะอย่างใครที่เชื่อแล้วก็ทำใจได้เนี่ยเขาส่งมาขายฮะเขาก็ได้เงินไปจุนเจือครอบครัวหรือเอาไปหมุนเวียนของเขาไม่รู้ละนะแต่ถ้าใครเป็นหลงเชื่อปีนั้นปีนี้ราคาหลักแสน2 แสนฮะนะจะขายตามท้องตลาดเหรียญความเป็นจริง ก็ไม่กล้าเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ท้ายที่สุดฮะ FC นะเราจะเสียเวลาเสียโอกาส นะฮะไม่เชื่อก็กดติดตามช่องของปอปาไว้เนาะแล้วไปรอดูปอปาขายออกฮะนะปี 43 ปี 44 ปี 53 เนี่ยปอปา จะขายออกในราคาเหรียญละ 1,500 ไหมไม่ต้อง 150,000ปอปาจะขายออกราคาเหรียญละ 1,500 ไหมลองไปติดตามดูถ้าหากปอปาขายออกไม่ใช่เหรียญละ 1,500 ให้สันนิษฐานเลยว่าปอปารับซื้อเข้าในราคาหลัก10 กว่าบาทปอปาขายออกอาจจะ10 กว่าบาท เกือบ20 บาทหรือไม่ก็20 กว่าบาทต้นๆเท่านั้นเอง30 บาท40 บาทอยู่แค่นี้แหละนะฮะพูดภาพรวมไม่มีราคาหลักพศละ 15,000 อยู่แล้วนะฮะขนาดปี 31 อันดับหนึ่งเนี่ยยังขายไม่ได้ราคาเหรียญละ 15,000 เลยนะทุกวันนี้ราคายังผันผวนนะ drop แล้ว drop อีกลงแล้วลงอีกเดี๋ยวก็ 1,500 เดี๋ยวก็ 1,600 เดี๋ยวก็ 1,700 เดี๋ยวก็ 1,800 ดีขึ้นไปถึง 2,000 ปั๊บเดี๋ยวก็วิ่งลงมา 1,500 อีกใช่ไหมไม่ใช่ง่ายๆ FC ฮะนะเหรียญที่จะมีราคาสูงเชื่อปอปาสักนิดฮะจะไม่ผิดหวังเนาะก็ยังไม่เชื่อตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวการตลาดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็เข้าใจเองเนาะ FC ฮะปอปาอาจจะเสียงแหบคอแห้งกันนิดหนึ่งเพราะปาทำเทปวันหนึ่งฮะหลายๆชั่วโมงนะแต่ก็ทำด้วยใจทำด้วยความรักฮะเรารักงานตรงนี้เราก็ต้องทำตรงนี้ให้ดีที่สุด FC ฮะนี่คือช่องทางการติดต่อฮะ หากท่านมีเหรียญในคลิปนี้นะฮะปีพศที่ป.ปลารับซื้อไปหากท่านทำใจได้ในราคาที่ป.ปลารับซื้อเข้าต้องการส่งขายฮะนี่เลย ติดต่อฮะ ID Line 0927928232นะหรือใครที่เข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งฮะก็ใช้เบอร์โทรฮะสามารถที่จะโทรติดต่อสอบถามแอดมินกันก่อน นะฮะโทรติดต่อสอบถาม นะ นี่เลยฮะเบอร์โทร 0927928232 เช่นเดียวกันหรือใครที่ต้องการใช้ ID Line เบอร์ล่างเบอร์โทรเบอร์ล่างครับป.ปลาแยกให้เลยนะฮะตัวหนังสือคู่กันตัวใหญ่เนี่ยด้านบนเนี่ยเป็นเบอร์ ID Line แล้วก็เบอร์โทรเบอร์เดียวกัน ส่วนด้านล่างเป็น ID Line แล้วก็เบอร์โทรฮะเบอร์เดียวกันเช่นเดียวกันนะฮะก็สามารถเลือกใช้เอาได้เลยนะฮะชอบ ID Line ไหนก็ บันทึก ID Line นั้นลงไปสร้าง ID Line นั้นลงไปเนาะแล้วก็ส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคากับแอดมินช่องของป.ปลาซื้อจริงหาก เหรียญนั้นพศใช่ปีที่ป.ปลารับซื้อหากใช่ป.ปลารับซื้อจริงนะฮะเนาะก็ถ้าหากมีเหรียญ2เหรียญเนี่ยบางครั้ง มีอย่างเหรียญ2เหรียญส่งรูปมาประเมินราคาเนี่ยบางทีแอดมินเขาจะ อาจจะไม่มีเวลาไปประเมินราคาให้นะฮะเพราะว่าส่งมา เหรียญ2เหรียญถึงส่งมาก็ไม่คุ้มค่าจัดส่งอยู่แล้วนึกออกไหมฮะ ฉะนั้น หลักเหรียญที่มีราคาหลักสิบต้นๆเนี่ย ถ้าท่านฟังป.ปลาพูดนะฮะ ถ้าท่านเข้าใจจริงๆใช่ไหมท่านจะส่งมาอย่างละเหรียญมาประเมินราคาเนี่ยบางทีแอดมินเขาไม่ประเมินราคานะบางทีแอดมินคิดว่าถือว่าเราเพิ่ม ID Line แต่เราไม่ดูรายละเอียดของเนื้อหาสาระ คลิปวิดีโอนะฮะ ถ้าท่านดูท่านจะรู้ว่าเหรียญละ10กว่าบาทเนี่ยส่งมา2เหรียญก็ไม่น่าจะเกิน28เกิน30เกิน40ไปได้แอดมินเขาจะประเมินจุดนั้นไปนะบางคนส่งมาดูคลิปแล้วก็จริงแต่ส่งมาเหรียญเดียวพอแอดมินไม่ประเมินราคาก็บางทีโทรมาแบบ มาโต๊ะแตะเลยประมาณนี้นะแอดมินเขาแบบส่งมาเหรียญเดียว2เหรียญแอดมินเขาไม่อยากประเมินละใช่ไหมประเมินเสร็จปั๊บก็แอดมินเขาก็กลัวจะโดนตำหนิ นะฮะเพราะเขาโดนบ่อยฉะนั้นก็ดูคลิปป.ปลานะฮะนะเห็นจำนวนขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่มีราคาเหรียญละหลักพันหลักหมื่นอยู่แล้วนะฮะเหรียญปกติธรรมดาเนาะ คลิปหน้าพบเจอกันใหม่ฮะนะค่อยๆศึกษากันไปไม่ใช่ป.ปลามาด่ามาว่ามาอะไรใน FC ฮะนะป.ปลาพูดได้ฟัง นะฮะพบเจอความเป็นจริงกันสักทีเฮ้อะเนาะก็ช่อง YouTube เนี่ยเกิดกันมากมายนะฮะทั้งเฟซเอ่ยทั้ง TikTok เอ่ยนะฮะ ติดต่อเขาให้ได้ราคาเหรียญแพงแค่ไหนติดต่อเขาได้ก่อนถ้าติดต่อไม่ได้ฮะ จะมาติดต่อช่องเรานั้น ต้องทำใจเอาป.ปลาไม่ได้ทำงานเอายอดวิวนะป.ปลามา ยึดอาชีพซื้อและขายเหรียญกระสาบ กำไร ต้นทุนทุกอย่างอยู่ที่ใกล้ๆราคาท้องตลาดเหรียญความเป็นจริงเลยเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบเจอกันใหม่ FC ฮะคลิปนี้สวัสดีครับ